ตอนนี้นะครับกระแสคุณพิธาน fever กำลังมาแรงเลย ไม่ใช่เฉพาะว่าเอ่อเขาหล่อหรือหน้าตาดีหรืออายุน้อยนะครับ แต่อยู่ที่ความคิดครับทัศนคติและการกระทำมากกว่า เรื่องหน้าตาเนี่ยหรืออายุเป็นเพียงองค์ประกอบ ถ้าเราวัดแต่เฉพาะหน้าตาหรืออายุเนี่ยดาราหลายคนเนี่ยก็คงหล่อกว่าคุณพิธานเยอะ แต่ทำไมเอ่อคุณพิธานมีกระแสแรงกว่า เพราะว่าอยู่ที่ความคิดทันสมัยต้องการการเปลี่ยนแปลงจากของเก่าที่ล้าสมัยเนี่ยไปสู่โลกใหม่ หรืออนาคตใหม่ที่ดีกว่า เป็นคนรุ่นใหม่ที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออก ต้องการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาเปลี่ยนแปลงโลก ต้องการให้ประเทศของเราเนี่ยก้าวทันโลกในยุคสมัยใหม่ นี่คือหัวใจสำคัญของกระแสพิธาน fever ในขณะนี้เลยครับ คุณพิธาเนี่ยต้องการนำประเทศไทยให้เดินต่อไปข้างหน้า ทันต่อยุคสมัยของโลก หรือนานาประเทศต้องใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่มาพัฒนาประเทศครับ